เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางภัทริยาวัน พันน้อย ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ได้เข้าพบนายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เพื่อหารือแนวทางในการขับเคลื่อนพัฒนาหน่วยบริการทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ ให้เป็นหน่วยบริการต้นแบบ โดยยึดหมู่บ้านชุมชน ร่วมจัดการแก้ไขปัญหาแบบบูรณาการในทุกอำเภอ เพื่อค้นหาเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษที่อยู่ในวัยเรียนให้ได้เข้ารับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึง จากนั้นผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษพร้อมคณะได้เข้าเยี่ยมชมให้กำลังใจครูและบุคลากร ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนางราชมาลีต้อนรับผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษพร้อมคณะผู้บริหารครูและบุคลากรร่วมให้การต้อนรับณห้องประชุมชั้นสองอาคารดอกลำดวนศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษพร้อมให้นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในเรื่องต่างๆประกอบไปด้วย หนึ่ง เรื่องของการขับเคลื่อนหน่วยบริการประจำอำเภอให้เข้มแข็งสามารถเป็นต้นแบบได้โดยการดำเนินงานของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษที่ผ่านมาได้ดำเนินงานขับเคลื่อนและบูรณาการช่วยเหลือครอบครัวเปราะบางทางสังคมของเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษโดยบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคีเครือข่ายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษหรือพิการทั้ง เก้า ประเภทภายใต้แนวคิดสุขเสมอกันที่ศรีสะเกษและนโยบายการศึกษาเรียนดีมีความสุข สอง นโยบาย Kick Off ห้า ส ประกอบไปด้วยสะสาง สะดวก สะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัยสุขาให้เกิดความสะอาดและถูกสุขลักษณะน่าใช้ สาม การให้บริการความรู้เรื่องศึกษาพิเศษแก่อาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสมประจำหมู่บ้านและร่วมค้นหาเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษภายใต้นามว่าครูยิ้มและได้ให้นโยบายเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการทำงานด้วยโอกาสนี้นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการได้ให้นโยบายและร่วมหารือในการพัฒนาหน่วยบริการประจำอำเภอเป็นวาระเร่งด่วนโดยหน่วยบริการต้องแข็งแรงปลอดภัยเหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอนเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษเพื่อให้เด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษในพื้นที่ห่างไกลได้รับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพให้มากที่สุด วัชรพงษ์อิ่มทองสุขถ่ายภาพ กิตภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ รายงาน